เราข้ามมาดูเรื่องราวของเทนนิสเฟรนช์โอเพ่นกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้วาวารินกานะครับผ่านเข้าสู่รอบ แปด คนสุดท้ายได้สำเร็จนะครับ การแข่งขันเทนนิสการสแลมที่ สอง ของปีรายการเฟรนช์โอเพ่น สองพันสิบหก นะครับที่สนามโรรองกาสโรสประเทศฝรั่งเศสกรุงปารีสแข่งกันเมื่อวานนี้นะครับเป็นการแข่งขันวันที่ หก ประเภทชายเดี่ยวรอบที่ สาม หรือว่ารอบ สิบหก คนสุดท้ายนะครับสตานวาวารินกาแชมป์เก่าและมือวางอันดับ สาม จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับยังคงอยู่บนเส้นทางป้องกันแชมป์ต่อไป หลังจากเอาชนะเชอร์มี่ชาดี้มือ สามสิบ จากฝรั่งเศสไปขาดรอยเลยนะครับ สาม เซตรวด หกสี่ หกสาม เจ็ดห้า ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปได้สำเร็จนะครับสำหรับในรอบต่อไปวาวารินกานั้นจะต้องเจอกับวิคเตอร์โทอิกี้มือ ยี่สิบสอง จากเซอร์เบียที่เอาชนะชิลซิมงมือ สิบหก จากฝรั่งเศสนะครับที่เอาชนะมา สาม เซตรวด หกสี่ หกสอง และ หกสอง นะครับส่วนผลคู่อื่นนะครับเคอินิชิโคริมือ ห้า จากญี่ปุ่นนะครับเอาชนะฟูนันโดเบดัสโกจากสเปน สามต่อสอง เซตนะครับไปเจอกับริชาร์ดกัสเก้มือ เก้า จากฝรั่งเศสนะครับที่เอาชนะนิกิจิออสนะครับมือ สิบเจ็ด จากออสเตรเลียที่ชนะมา สาม เซตรวดนะครับส่วนจอห์นอิสเนอร์นะครับมือ สิบห้า จากสหรัฐผ่านเข้ารอบ แปด คนเช่นกันนะครับหลังจากเอาชนะเตมูรัสกาบิชรีจากฝรั่งจากรัสเซียนะครับ สามต่อสอง เซตนะครับอิสเนอร์นั้นจะไปเจอศึกหนักกับแอนดี้เมเร่เต็งสองของรายการจากสหราชอาณาจักรต่อไปนะครับ